ครับในสถานการณ์ที่มันชุลมุนวุ่นวาย เราจะไปกันที่ คุณจักรภพเพ็ญแข
เป็นอดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีจำกันได้ใช่ไหมคะอืม
สมัยรัฐบาลไทยรักไทย
ใช่สมัยโน้นค่ะ
โอเคจะไปหยิบยืมประสบการณ์
ประสบการณ์
บวกสัญชาตญาณทางการเมืองของคุณจักรภพเพ็ญแข ในการมองสถานการณ์ณขณะนี้
อืม
แล้วพร้อมกับชี้ทางออกของนายกอิ๊ง
ใช่ช่วยเสนอแนะว่ามาเจอสถานการณ์ขณะนี้ยังมีทางออกอะไรบ้างที่ต้องทำหนึ่ง สอง สามเร่งด่วน
สักครู่หนึ่งสักครู่หนึ่ง
เดี๋ยวสักครู่นะคะ สักครู่นะคะเราจะต่อสายไปที่คุณจักรภพเพ็ญแขค่ะ
รอสายคุณจักรภพเพ็ญแขสักครู่เดียวนะครับ
อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีก็ถือว่าเป็นมือเก๋า เกมทางการเมืองคนหนึ่งเหมือนกันนะคะสำหรับอาจารย์จักรภพสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณจักรภพฮะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับพี่ดนัยครับคุณอมรรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับครับ รวบและตัดความ hit the point เลยคุณจักรภพชี้ทางออกให้กับนายกอิ๊งสักนิดหนึ่งสถานการณ์ณขณะนี้ทางออกของนายกอิ๊งเหลือกี่ทางครับ
ครับ
ค่ะต้องทำอะไรบ้างเร่งด่วนอืม
ครับก็ เอาเรื่องเอาเรื่องจิตใจก่อนผมคิดว่าต้องขอโทษเรื่องแม่ทัพสองก่อน
ค่ะ
ครับ
ครับแล้วก็ตามมาด้วยการยืนยันว่าสิ่งที่พูดนั้นเนี่ยเป็นเพียงศิลปะในการหว่านล้อมที่จะให้จบเรื่องโดยสงบสันติ
ครับ
นะ
อืม
อาศัยความสนิทกันมาแต่เดิมแต่บัดนี้ก็ได้เรียนบทเรียนใหญ่แล้วว่าไม่ได้ผลแล้วก็เลิกละ
อืม ครับ ครับ
จากนี้ไปต้องเป็นทางการนะฮะส่วนเรื่องของกัมพูชาเนี่ยผมคิดว่าเรามาถูกทางแล้วยืนหยัดการจำกัดกรอบปัญหาอยู่แค่สองฝ่ายคือทวิภาคีนะครับ
ครับ
ไม่ยอมไประหว่างประเทศตามที่กัมพูชาเรียกร้องต้องการ
ครับ
แล้วเดี๋ยวประชามติโลกเนี่ยเราค่อยๆเซาะไป
ครับ
เราเริ่มมีสัญญาณแล้วว่าคนก็ยืนหยัดในจุดยืนของเรามากกว่าจุดยืนกัมพูชาสัญญาณเริ่มสูงขึ้นในระดับระหว่างประเทศครับ
ครับ ครับ ครับครับด้วยความเคารพครับแค่ขอโทษแม่ทัพภาคที่สองพอหรือครับกับสถานการณ์ที่มันเกิดวิกฤตความเชื่อวิกฤตศรัทธาถึงขนาดนี้
ครับ มันต้องเริ่มจากน้อยไปหามากครับพี่
ครับ
ค่ะ
ขอโทษทุกคนไม่ได้หรอกนะครับเราขอโทษคนที่ชัดเจนที่สุดว่าไปเผลอใช้คำพูดด้อยค่าเขา
อืม
ครับ
นะฮะแล้วคำว่าฝ่ายตรงข้ามเนี่ย ต้องหยุดใช้แล้วก็บอกด้วยว่าคำนี้ใช้ไม่ตรงความหมายในใจผมผมก็พอรู้จักท่านนายกผมเข้าใจว่าคำว่าฝ่ายตรงข้ามท่านหมายความว่าไม่ได้เป็นทีมเดียวกัน
อืม
ไม่ได้ไม่ได้เขียนสคริปต์มาด้วยกันก็ต่างคนต่างพูดออกมาเป็นแบบนี้ตั้งใจจะพูดเรื่อยทางฮุนเซนเนี่ยได้ระงับความรู้สึกแต่สุดท้ายเนี่ยจากคลิปนั้นเองก็บอกครับว่าเรื่องแม่ทัพสองเรื่องทหารเรื่องอะไรไม่ใช่เรื่องใหญ่เรื่องใหญ่ของเขาคือการปิดด่าน
ครับ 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 ครับ
ค่ะ
ครับ
ครับ
นอกจากเอาเป็นว่าช็อตแรกจากเบาไปหาหนักกันนะครับช็อตแรกขอโทษแม่ทัพภาคที่สองก่อนอย่างที่สองก็มาอธิบายกับสังคมว่ามันเป็นศิลปะการหว่านล้อมโดยใช้ความสัมพันธ์ส่วนตัว
ครับ
ด้วยความเคารพไอ้ตรงนี้
ครับ ครับ
นายกก็อธิบายไปแล้วแต่สังคมไม่เก็ตไม่รับไม่เข้าใจ
อืมสังคมไม่เชื่อแบบนั้นนะคะ
เราก็ต้องอาศัยเวลาที่เปลี่ยนไปและท่านนายกต้องเปลี่ยนโทนเสียงจากโกรธมาเป็นยอมรับ
อืม
อืม
ครับโทนเสียงวันนั้นยังโกรธอยู่
อืม โกรธ
ค่ะ
โกรธใครโกรธใคร น้ำเสียงแส
น้ำเสียงวันนั้นโกรธใครคะ
แสดงถึงอารมณ์โกรธโกรธใครฮะ
ครับ
โกรธคนปล่อยคลิปหรือโกรธใครเหรอคะ
เออโกรธคนกันเองบ้างอะไรบ้างว่าคบกันจนได้ดีแล้วก็
อืม
อืม
พาตัวเองไปเดือดร้อนด้วย
อื
นะ
มอืม
ในเพื่อไทยเนี่ยแม้แต่ในครอบครัวเดียวกันก็ไม่ได้เห็นตรงกันนะครับ
อืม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 
เพราะฉะนั้นเนี่ยปัญหาคราวนี้มันไม่ได้เกิดขึ้นจากการที่รวมหัวไปซวยเอียกับกัมพูชามันเกิดขึ้นจากความแตกแยกในพรรคเพื่อไทยที่ไม่ประสานให้มันเป็นหนึ่งเดียวกันมากกว่า
ครับ ครับ
อืม
ครับ
ครับ
แต่คราวนี้หลายคนเขาก็วิจารณ์ว่าแค่นี้มันไม่พอสถานการณ์มันเลยเถิดมันไปไกลแล้วล่ะต้องลาออก
ครับ
ต้องลาออก
อืม
ครับ
คุณจักรภพคิดว่า
มองยังไงคะ
มันควรไปถึงขนาดนั้นไหมอ่ะ
ผมไม่เห็นด้วยครับผมคิดว่าผมคิดว่าไม่ควรจะให้ฮุนเซนมาชี้นำการเมืองไทยนะ
อืม
นะ
อืม
มันเรื่องอะไรที่ให้ฮุนเซนเนี่ยมันนำทางประชาชนไทยไปไล่รัฐบาลตัวเอง
อืม อืม
อืม
ผมคิดว่าเราโกรธกันแค่ไหนเนี่ยเราก็ต้องมีเส้นถูกไหม
อืม
ที่เราจะไม่รู้สึกว่าเฮ้ยจะไปให้ใครไปยังไงและเป็นประโยชน์ของเขาด้วย ยิ่งวันนี้เนี่ยยิ่งฮุนเซนขู่ว่าจะเปิดเผยว่านักการเมืองคนไหนเอาเงินไปฝากไว้บ้างเนี่ยดีเลยเอาเลย
อืม ครับ
จะได้ซักฟอกวงการเมืองไทยเราไปด้วยใช้ประโยชน์แบบนี้ดีกว่า
ครับ
ส่วนเรื่องการลาออกเนี่ยมันไม่ได้ยากหรอกครับวันนี้ถ้าเสียงไม่ครบมันต้องไปอยู่ดีไม่ลาออกก็ต้องยุบสภาใช่ไหม
ครับ
ค่ะ
ครับ
เพราะนั้นเนี่ยมันไม่มันไม่ไกลหรอกครับก็ดูซิว่าลมมันจะพัดไปถึงขนาดไหนเราก็ไม่ได้คิดว่าจะอยู่ได้นะครับ
ครับ ครับ
ก็ลองดูวันต่อวันกันนี่เหมือนกัน
อืม
อ๋อครับครับ
แต่ผมเองไม่เห็นด้วยที่จะไปเสนอแนะลาออกที่ตัวเองก่อนเพราะว่า
ครับ
การอยู่บริหารประเทศรับผิดชอบในยามวิกฤตการณ์เนี่ยสำคัญกว่าตัดช่องน้อยแต่พอตัว
ครับ
ค่ะ
ครับผมสงสัยอยู่นิดหนึ่งไอ้การที่นายกอิ๊ง ลาออก มันเป็นการให้ฮุนเซนมานำทางการเมืองประเทศไทยอย่างไรตรงไหน
ยังไงอืม
อย่างไรตรงไหน
อ่าเพราะว่าเขากะจังหวะเลยครับว่าเพราะตอนที่นายกอุ๊งอิ๊งเนี่ยนายกแพทองธารแถลงข่าวตอนต้นสัปดาห์เนี่ยคะแนนนิยมเริ่มดีขึ้นนะ
อืม อืม
ปรากฏว่าสองวันเท่านั้นน่ะฮุนเซนปล่อยคลิปเลย
อืม อืม
พูดง่ายๆก็คือว่ามันมีความพยายามให้สถานการณ์เนี่ยไม่จบอยู่
อืม
แล้วก็ใช้กลไกความขัดแย้งของเมืองไทยซึ่งมีมานาน ยี่สิบ ปีแล้วเนี่ย
ครับ
ในการในการใช้เป็นเครื่องมือเรื่องนี้พูดง่ายๆว่าเขาเป่าฝุ่นเข้ามาในประเทศไทยอ่ะ
อืม อืม
แล้วก็ดูซิว่าคนที่นั่งอยู่นี่จะลุกขึ้นมาปิดหน้าต่างร่วมกันหรือว่าจะลุกขึ้นมา
อืม
ด่าทอกันว่าใครเปิดหน้าต่างทิ้งไว้
อืมอืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้แหละครับที่เราต้องพยายามทำใจให้มันสูงกว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแล้วมองให้ได้ว่าเราจะยอมให้ใครมาชี้นำอย่างนั้นไม่ได้หรอก
อืม อืม
แต่ขณะเดียวกันรัฐบาลก็ต้องยอมรับข้อผิดพลาดตัวเองแล้วก็
อืม
อืม
บอกบทเรียนนั้นให้ประชาชนได้ทราบ
อืม
ถ้าตรงนี้ไม่ไหวก็ไป
อืมอืมอืมหมายความว่าถ้าอธิบายกันแล้วขอโทษกันแล้วยังเอากัน
ยัง
ครับ
ไม่อยู่
ไม่อยู่เอาไม่อยู่
ก็ต้องไปก็ต้องไป
ก็ต้องไป
อืม
เพราะว่าการลาออกทางการเมืองเนี่ยมันก็เป็นการแสดงความรับผิดชอบชนิดหนึ่ง
ครับ
แต่ปัญหาคือเราก็ต้องคิดต่อไปถ้าหาก คิดแบบเจ้าของประเทศนะครับไม่ไม่ใช่รัฐบาลหรือฝ่ายค้านนะแบบเจ้าของประเทศว่า
อืม อืม
what is next
อืม
อืม
พอลาออกแล้วไงต่อ
อืม
อืม
พอใจกันแล้วสะใจกันแล้วว่าเอาออกได้แล้วแล้วงี้จะไงต่อ
อืมอืม
ปัญหาคือถ้าออกแล้วเป็นรัฐบาลแห่งชาติมันก็น่าสนใจนะ
ถ้าเอาออกแล้วเป็นรัฐบาล
ออกแล้วเป็นรัฐบาลแห่งชาติ
น่าสนใจ
แห่งชาติน่าสนใจ
น่าสนใจครับเพราะว่าเรามันแตกแยกกันจนกระทั่ง
ค่ะ
ความสามารถในการแข่งขันของประเทศเนี่ยมันเริ่มจะได้รับผลกระทบกระเทือนละ
ค่ะ
รัฐบาลแห่งชาติก็คือต้องรัฐประหารแหละ
ครับ ไม่ใช่ครับหมายความว่า
หรือว่ามาฟอร์มทีมกันคุยกันยังไงคะ
ครับอาจจะมีการคุยกันในทางการเมืองนะครับโดยที่รับทราบทุกระดับนะเป็นรัฐบาลแห่งชาติในทางที่ไม่ใช่ว่าต้องรัฐประหารหรือว่าล้างกระดานเราไม่ได้ร้องอย่างนั้นเด็ดขาดอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
เพียงแต่ประเด็นก็คือว่ามีลักษณะของการส่งลูกรับลูกกันดีขึ้น
ครับ
โดยเอาเรื่องผลประโยชน์ของประเทศเป็นหลักแต่นี่หมายความว่าต้องทำโต๊ะระดับ
ครับ ครับ
ระดับสูงครับ
ครับครับสูตรรัฐบาลแห่งชาติในในในนิยามของคุณจักรภพ ต้องมีนายกอิ๊งยังเป็นนายกอยู่ต่อหรือเปล่า
ผมผมไม่ได้พูดอย่างนั้นนะครับแต่ว่า นายกยังต้องเป็นไปเรื่อยตามแมนเดตที่ได้รับจาก รัฐสภาชุดนี้นะฮะขณะเดียวกันเนี่ยเราก็ต้องเปิดทางว่าทางออกประเทศไทยเนี่ยมันน่าจะต้องมีมากกว่าการที่มีคนมามาวางยาครับ
ครับ อืมอืมทีนี้ทีนี้ผู้นำรัฐบาลแห่งชาติจะมาจากไหน
อืมที่มาที่ไปอะค่ะ
อันนี้ไม่ได้คิดขั้นนั้นยังไม่ได้คิดถึงขั้นนั้นครับ
อืม
อ๋อฮะ
เพียงแต่คิดในแง่ที่ว่าคือผมพูดจากสปิริตไม่ใช่แผนนะครับ
อ๋อฮะฮะ
ค่ะ
สปิริตหมายความว่าทำไงก็ได้ให้คนไทยเราหันกลับมาหากันให้ได้เพราะตอนนี้มันเสี่ยงอันตรายมาก
ครับ
ภาษีทรัมป์นะครับปัญหาอิสราเอลอิหร่าน
ครับ
มันท้าทายโลกมากว่าระบบเศรษฐกิจจะเปลี่ยนใหม่หมดและ เอ ไอ กำลังจะมาคนต้องจะตกงานเยอะกันเป็นแสนๆเนี่ย
ครับ ครับ
ทั้งหมดเนี้ยมันจะมาเหมือนกับ perfect storm ที่มาพร้อมกัน
อืม
ตอนนี้ถ้ามองสภาพของโลกแล้วเนี่ย
ครับ
ทำยังไงก็ได้ให้เลิกทะเลาะกันเร็วที่สุดผมถึงพูดคำนี้ออกมาแต่ไม่ได้มีแผนอะไรไม่มีใครคิดอะไรไปมากจนถึงขั้น
อืม อ๋อครับ ครับ
จะสร้างรูปธรรมขึ้นมาแต่ว่าอยากให้สปิริตมันเกิดขึ้นครับในการรวมกัน
ครับ ครับ ครับรัฐบาลแห่งชาติไม่จำเป็นที่จะต้องรัฐประหารก็ได้ใช่ไหมฮะ
ถ้าคนไทยหาทางตกลงกันได้เนี่ยมันก็ทำได้ทุกอย่างนะครับรัฐธรรมนูญก็
ค่ะ
อืม
มาจากพวกเราหันหน้าเข้าหากันแล้วร่างขึ้นมา
ค่ะ
อืม
ตกลงกันได้หมายถึงตกลงกันได้ในกลุ่มการเมืองชุดปัจจุบันเหรอคะ
ก็คงต้องอย่างนั้นก่อนละครับ
อืมอืมอืม
อืม อืม
มีโอกาสไหมครับมีโอกาสไหมครับ
มีโอกาสจะเห็นไหม
ดูจากสถานการณ์
ไม่รู้
ดูบริบท
ไม่ผมไม่แน่ใจยังไม่ได้บอกกับใครเลยอันนี้พูดจากคนนอก
อ๋อฮะ
อืม
ผมคิดว่าในพรรคก็คงจะไม่ไม่ชอบใจหลายคนแต่ว่าวันนี้ความเป็นหนึ่งเดียวกันของประเทศสำคัญกว่าอย่างอื่น
อืม
ถ้าใครมีวิธีดีกว่านี้ได้โปรดช่วยกันคิด
ครับ
อืม
ครับ สุดท้ายเลยคุณจักรภพจากประสบการณ์บวกสัญชาตญาณนะ
ครับ
ค่ะ
คิดว่านายกอิ๊งถ้าลากต่อในสภาพอย่างเนี้ยถูลู่ถูกลางไปอย่างเนี้ยลากต่อได้ไหมแล้วถ้าลากต่อจะเกิดอะไรขึ้น
ครับ คือถ้าเสียงครบก็ไปต่อได้ครับ
อืม
อืม
แต่มีปัจจัยที่ตามมาก็คือว่าต้องสร้างงานให้เร็วกว่านี้
อืม
นะต้องจงใจที่จะทำให้ประชาชนและสังคมพึงพอใจเร็วกว่านี้และทำตรงไปตรงมาไม่ต้องอ้อมแอมละ
อืม อืม
ครับ
และนโยบายใดก็ตามที่ทำได้อย่างรวดเร็วต้นทุนไม่เยอะประชาชนได้ทันทีเช่นเมื่อวันซืนเนี่ยก็มีการแก้ปวิอาญาเกี่ยวกับเรื่องเรื่องที่มีการยึดทรัพย์แล้วก็คนเอาเงินไปถ่ายแล้วก็เอาปันคืนเอาทรัพย์สินคืนนะฮะ แต่จะต้องเสียภาษี สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยรัฐบาลก็แก้เป็นเหลือ หนึ่งเปอร์เซ็นต์
ครับ
ของวันนี้มันหลุดหายเข้าไปในในบรรยากาศทางการเมืองหมดแต่ของประเทศต้องทำเพิ่มขึ้นเป็นสิบอย่างยี่สิบอย่างเลยเพื่อให้คนเนี่ยเกิดความรู้สึกว่ามีรัฐบาลแล้วมันมีประโยชน์กว่าไม่มี
ครับ
มีสองเงื่อนไขครับก็คือว่าเสียงต้องครบแล้วก็สองก็คือต้องสร้างผลงานขึ้นมาทดแทนให้ทัน
ครับ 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 ครับ
อันนี้ซึ่งก็เป็นกลไกของประชาธิปไตยธรรมดาครับ
ครับ ครับ คุณจักรภพสองปีที่ผ่านมาภายใต้รัฐบาลพรรคเพื่อไทย
ครับ
ถือว่าสำเร็จหรือล้มเหลว
ผมว่าไม่ประสบความสำเร็จเท่าที่ควรเป็น
อืม
อืม
เพราะว่ารัฐบาลเพื่อไทยตั้งแต่คุณเศรษฐามาเนี่ยเป็นรัฐบาลในบรรยากาศใหม่นั่นคือบรรยากาศที่ว่าไม่มีการแทรกแซงทางการเมืองแบบใหญ่โต
ค่ะ
ครับ
นะครับรัฐบาลมี free hand มีอิสระในการทำงานแต่เรากลับไม่ได้ไม่ได้สร้างโครงสร้างของการทำงานให้สมมติที่เราเป็นเราเป็นเพียงรัฐบาลเดียวที่เหลืออยู่ในโลกนี้ของประเทศ
ครับ
นะผมว่าทัศนะนั้นมันยังไม่เกิดขึ้นซึ่งเราเคยมีการพูดกันภายในมาตลอดว่าบัดนี้โทษนะฮะไม่มีใครไม่ต้องแย่งทำงานกันแล้วอะ
ครับ ครับ
ค่ะ
รัฐบาลอยากทำอะไรทำได้เลยจะเป็นโครงสร้างพื้นฐานเลยแต่กลับปรากฏว่าผลที่เพื่อไทยมันเป็นซากของไทยรักไทยเนี่ย
ครับ
มันทำให้มันเกิดการแบ่งเป็นบ้านแบ่งเป็นก๊กแบ่งเป็นเหล่า
ครับ
แล้วตรงนี้ความอยากความไม่อยากเห็นอีกฝ่ายหนึ่งเจริญเนี่ยมันเยอะกว่าความอยากเห็นประเทศเจริญ
ครับ
ตรงนี้ที่จะต้องแก้ไขใหม่แล้วก็ทำเนี่ยครับเป็นจุดสำคัญคนคนเก่งยังมีอยู่ครับ
ครับ
คนมีความสามารถในเมืองไทยยังมีอยู่เยอะแต่สำคัญคือทำระบบกลางที่จะให้เขามาทำงานได้หรือไม่นี่คือสิ่งที่เรายังไม่สำเร็จเท่าที่ควรในความรู้สึกผม
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ
แสดงว่าอีกหนึ่งปัญหาพื้นฐานก็คือปัญหาภายในของพรรคเพื่อไทย ปัญหาภายในศูนย์อำนาจของพรรคเพื่อไทยเอง
ครับ ใช่ครับ
ถูกต้องไหมฮะ
ใช่ครับใช่ครับ
โอเค
ผมผมเห็นด้วยว่ามูลเหตุมาจากตัวเรา
ใช่
ค่ะ
ถ้าเราแก้ไขปัญหาตรงนี้ได้เนี่ยปัญหาการเมืองหลายอย่างมันจะไม่เห็นนะพี่
อืม อืมโอเค
อ่ะ
ได้ครับได้ครับ
รอดูกันต่อไปนะคะ
ครับขอบพระคุณมากครับ คุณจักรภพครับขอบพระคุณครับ
ขอบพระคุณนะคะ
ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
ครับครับ ครับสวัสดีครับ
คุณจักรภพเพ็ญแขนะคะ อดีตรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ก็เสนอรัฐบาลแห่งชาติ อืม รอดู
ด้วยความเคารพนะ จับได้ไหม ในกลุ่มผู้หลักผู้ใหญ่บางกลุ่มเนี่ย
ค่ะ
เขาเริ่มพูดกันถึงเรื่องรัฐบาลแห่งชาติในมิติใหม่ๆ
ค่ะ
เริ่มพูดถึงนายกคนกลาง
อ่าในคนกลางหรือคนนอกใช่ไหมที่ไม่ได้อยู่ในลิสต์อืม
นอกบัญชี
นอกบัญชีที่เสนอการเลือกตั้ง
นอกบัญชีนายกของแต่ละพรรคการเมือง
ใช่ก็คือคนนอกเลยนั่นแหละอืม
อืมอืมอืม